พี่น้องจ้า มามาในรอบ ในรอบหลายเดือนที่ Yai ต้อยไม่ได้กินแซ่บๆแบบนี้พี่น้องจ้ามันไม่นึกอยาก แต่วันนี้นึกอยากไหมก็อยากนิดนึงอยากลองปลาร้าใหม่นะคะ ปลาร้าเห็ดมาแล้วได้ หกเดือน ลองซิมเบิ่งได้อยู่กับพี่น้องค่ะ โอเซเลยโอเซเลยมา ตำหัวผัก หัวไชเท้า หัวไชเท้าเขาเจ้ามันจะกลมๆนะ ไม่ยาวเหมือนบ้านเรา อร่อยเนาะ สมัย ก่อนย้อนไป สามสี่ปีย้อนหลังเนี่ยต้อยตำดูนะคะ ซุมื้อนี้เฒ่าแล้ว <laughs> บ่ค่อยอยาก อืม มันไม่นึกอยาก เมื่อก่อนอยู่เฉยๆก็นึกอยากเดี๋ยวนี้มันไม่นึกอยาก <laughs> นะ กุ้งลวกเหลือหน่อยนึง กุ้ง เส้นมาม่า หนาว คือเก่า เอาที่ขูดมันก็เลยเป็นเส้นเล็กๆแต่มันก็กินง่ายดี ปลาร้าน่ะ Yai ต้อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะมันเลยเป็นเร็วไหม อืม ได้ ครึ้มฝน หน้าหนาวแล้วฝนตก เป็นอย่างนั้นซะ ไม่ค่อยเผ็ดพริกไม่ค่อยเผ็ด <coughs> วันนี้เป็นเว้าไทยนะ <laughs> โดนๆมากเธอหนึ่งพี่น้อง ไม่ค่อยอยาก ถ่ายรูปเท่าไหร่เดี๋ยวนี้แก่แล้ว อืมใช้ได้เยอะ ช่วงนี้กุ้งถูก ตัวใหญ่อะ เสียงหยำ เสียงหยำควบควบผักลวก แซ่บนะหัวไชเท้าบ้านเขา เมื่อก่อนจะตำแตงช่วงนี้แตงไม่มีมันมีแต่แตงฝรั่งพี่น้องมันน้ำเยอะตำให้อร่อย มามาเป็นหมัน กินผัก ตำหัวหนึ่งไม่หมดนะ ได้เยอะ ไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่แวะชม